โอ้ทุกคน ตอนนี้ยายติ๊กเดินทางมาถึงอุตรดิตถ์แล้วนะคะ โอ้ทุกคน มาเห็นตอนนี้สวยมากเลย บรรยากาศดีดีพี่น้องหลังฝนตกเสร็จเนาะพอดีฝนตก หยุดไปแล้วนะพี่น้องบัดนี้ก็เป็นหน้าที่ของหมอกแล้วเนาะบัดนี้ <laughs> หมอกฟุ้งขึ้นมาเลยค่ะพี่น้องจ้าโอ้ยสวยงามจริงๆ โอ้ยยายติ๊กสะออน เห็นภูเขาเห็นหมอกบ่ได้พี่น้องอ่อนซ้อนหลาย นี่ค่ะถึงเมืองอุตรดิตถ์อีก39กิโลนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงอุตรดิตถ์แล้ว บรรยากาศดีสวยงามมากเลยค่ะ โอ้ยอยากมานอนแบบ ไปนอนรีสอร์ทสูดเอาบรรยากาศสดชื่นสดชื่นนะบรรยากาศดีๆหน่อย <laughs> โทษโทษโทษ ตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงกว่าแล้วนะคะมันก็เลยแบบเริ่มมืดแล้วเนาะ แล้วก็ประกอบกับเทิงฝนตกฟ้ามืดฟ้าครึ้ม โอ้ยชอบมากเลยนะเนี่ย โอ้ยทางนั้นงามบักขนาดเลยพี่น้องตาอ๋อยโอ้ยต้นไม้บังว่ะ วิวทางนั้นงามบักขนาดเลย พุ่นน่ะ หมอกฟุ้งเลยค่ะทุกคน เชย โอ้โห คุณค่ะ พี่น้องคะ มองไปยิ่งสวยโอ้โห เห็นเงาๆนั่นคือภูเขาเด้อค่ะพี่น้องจ๋า ตอนนี้ฝนตกพอแต่ฝนตกหยุดเท่านั้นล่ะพี่น้อง หมอกขึ้นบักคักเลยค่ะ โอ้ สดชื่นชื่นใจ อันนี้ก็จะเป็นสี่แยกอะไรเนาะนี่ <laughs> สี่แยกไฟแดงนะคะพี่น้องเดี๋ยวยายติ๊กเบิ่งก่อนว่า ถึงสี่แยกไหนแล้ว อุ้ยลาบยโสตาอ๋อย อู้เปิดอยู่ตัวล่ะฝุ่นคนเต็มอยู่ สงสัยพวกกันพวกไอ้นี่แอนขับรถบรรทุกกันวะ เฮาคือบ่จอดกินวะ เขาทางพุ่นงามขนาดเลย โอ้ยเพิ่นขนของไปไสน้อ ดูค่ะ แยกหนองกวางค่ะทุกคน ตรงนี้ส่วนใหญ่มันจะเป็นอาหาร เขาราดแกง ส่วนมากสิเป็นข้าวราดแกงแต่ยายติ๊กบ่มักว่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็กินผัดกะเพราไปแล้ว พอแล้ว เมื่อตะกี้แล่นกายร้านลาบพี่น้องเอ้ย อะไรเนี่ยลาบอะไรวะ ลาบเนื้อควายเหรอ ไม่ใช่ลาบเนื้ออีสานอ่านไปยังไงเป็นควาย ร้านไหนเนี่ยนี่เลยลาบเหนือลาบอีสานไปพี่น้องลงไปซื้อกับข้าวกัน พี่น้องเราเห็น ร้านลาบ อยู่ไสน้อนี่หม้ออะไรน้อนี่ มีลาบอยู่ใช่ไหมคะ
ได้จ้ะ เอาลาบเหรอจ๊ะ
เอาลาบเนื้อนะคะแต่เป็นลาบสุกนะคะ
เหนือเนาะ
จ้ะ อัน
ข้าวไหม
เอาค่ะมีข้าวเหนียวไหม เอาข้าวเหนียว20 บาท
ใส่ถุงนะ
ค่ะ อันนี้หมด
เอาอะไรเพิ่มนะ
อันนี้นึ่งไก่เหรอคะนี่
มี หมู
อ๋อ กระเทียม ลาบเนื้อลาบ คนดู บรรยากาศ ฝนปรอยปรอย สุดๆสั่งลาบไปแล้ว แวะซื้ออยู่อุตรดิตถ์นี่แหละค่ะ อยู่ตรงแยกอะไรนะที่ว่าหันล่ะ บัดนี้ก็สิเป็นร้านกับข้าวหลายหลายพี่น้อง ร้านข้าวแกงส่วนใหญ่สิเป็นร้านข้าวแกง แต่ว่าเราเลยเห็นป้ายลาบเนื้อร้านอีสานเราเลย มาสั่งลาบ เอารอกับข้าวก่อนเนาะค่ะเนาะ แล้วเนี่ยค่ะ
130จ้ะ
เป็น130ค่ะ อันนี้ไข่ต้ม อันนี้ไข่ค่ะทุกคน เราอบเอา <laughs> อันนี้กุนเชียง อบซี่โครงหมู กลับมารถแล้วพี่น้อง นี่เลยค่ะ ลาบสุก ลาบงัวหรือลาบควายเนาะทางอุตรดิตถ์ส่วนใหญ่เพิ่นกินควายนะ แต่ก็อร่อย <laughs> แล้วก็ อบไอ้เนี่ยค่ะทุกคน อบซี่โครงกระดูกหมูว่าซั่นว่า แล้วก็ ข้าวเหนียว20 บาทป้าพี่น้องเบิ่งข้าวเหนียว20มาให้หน่อยคักแน่แท้หั่น อ่อนซ้อนเนาะ <laughs> โอ๊ย นี่แหละพี่น้องข้าวแลงเฮาจ้าพี่น้องจ้านี่เลยกับข้าวเย็น ข้าวเหนียว <laughs> ถิ่มเปะลงได้หน่อยไรก็ได้
เห็นบ่
<laughs> โอ้ย โอ้โฮ เขาขาด โอ้ งามขนาดเลยพี่น้อง หมอกฟุ้งเลยค่ะทุกคน หลังจากซื้อกับข้าวมาแล้วนะคะเราก็จะเดินทางต่อนะคะพุ่นล่ะไปในเมืองอุตรดิตถ์นะคะ พี่น้องคะ อื้อฮือ แต่เสียอย่างเดียวเรามาค่ำบัดนี้ ไอ้ถ่ายคลิปกล้องมันบ่นี่แหมพี่น้อง มันมืดอยากมืดแล้วล่ะค่ะบัดนี้ถ้ายายติ๊กใส่แฟลช ก็สะท้อนกับกระจกบัดนี้ <laughs> โอ๊ย ช่องเขาขาด อุตรดิตถ์นะคะทุกคน สวยงามมากเลย โอเคค่ะพี่น้องคะคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาให้กำลังใจช่องยายติ๊กเนาะค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ